คอนเซปต์จริงๆเลยของร้านเนี่ยมันมันมันคืออะไร
เราอ่ะมีทั้งหมดสาม สามโซนนิ่งด้วยกันในร้านของเรา คือจะมีร้านอาหารไทยด้วย มีคาเฟ่ด้วยที่ขายขนมไทย แล้วก็มีบาร์ที่ขายค็อกเทลไทยๆ
อ๋อเหรอ
คือคอนเซ็ปต์ของเราเราค่อนข้างจะครอบคลุมเกี่ยวกับความเป็นไทยพอสมควรนะ
แนะนำหน่อยสิเมนูที่พี่อั๋นกินไปครึ่งถ้วยแล้วนี่
ค่ะ
อร่อยอร่อย
คืออะไรเนี่ย
ค่ะจะเรียกว่ารวนพะโล้ไข่เค็ม
มาก
อันนี้คือเป็นสูตรมาจากเชฟมิชลินนะคะ ชื่อดัง มันมีคอนเซปต์อยู่ที่ว่าป๊อปจะต้องค่อยๆรวนหมู คือเคี่ยวน้ำตาลก่อน แล้วก็เอาหมูไปรวน ค่อยๆเติมน้ำจนมันงวดใช่ไหมฮะ แล้วป๊อปก็ต้องเติมน้ำอีก ทำแบบนี้จนหมูมันนุ่มอะค่ะ แล้วก็ทำเป็นซอสไข่เค็มขึ้นมา แล้วก็เทลงไปมันถึงจะออกคลักๆนิดนึงใช่ไหมฮะ
อันนี้
อืม
มันค่อนข้างข้นๆมัน
ประมาณกี่ชั่วโมงได้คะรวนหมด
นานค่ะ นานเป็นชั่วโมงค่ะ
เป็นไงบ้างรสชาติกับพี่อั๋น
ๆยังไม่ไปจานอื่นเลยอ่ะเป็นอันว่าถ้าเข้าไปสั่งเถอะ
อืมอ่ะ
มันเป็น comfort food
มันเป็นเหมือนกับจานพื้นฐานอ่ะอืม comfort food อร่อยมาก
แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยที่พี่หันไปเห็นยายกระติบเขากำลังกินอยู่เนี่ยคือมันคืออะไรคะเนี่ย
ไก่กอและค่ะ หรือว่าจะเรียกคอและก็ได้ค่ะเป็นเหมือนกับเขาจะดังในทางด้านปัตตานีบ้านเราค่ะ
อืม
ก็คือจะเป็นเหมือนไก่ที่เคลือบกับเครื่องแกงซอส
อ๋อ
เครื่องแกงแดงค่ะ
แล้วต้องกินกับน้ำจิ้มไหมหรือไม่เลยตัวมันจบเลย
ใช่ค่ะเนี่ยจะมีอาจาดตรงนั้นไว้ตัดเลี่ยน
อ๋อ
อืม
คล้ายๆหมูสเต๊ะเลยค่ะ
อามาที่ตรงนี้นะคะเป็นเมี่ยงคำโบราณ
ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นเมี่ยงกุ้งสด จริงๆแล้วเมี่ยงบ้านเราจะมีเมี่ยงหลายเมี่ยงมากๆใช่แต่
กุ้งแห้ง
อืม
ว่าป๊อปแค่อยาก represent ความเป็นกุ้งสด แล้วก็มีกระเทียมโทนดองที่เสริมเข้ามาด้วยค่ะ แล้วก็ความพิเศษอยู่ที่น้ำเมี่ยงค่ะ น้ำเมี่ยงคือป๊อปจะผสมหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวคั่วที่คั่วขึ้นมาเองก่อน ถั่วคั่วตะไคร้ค่ะ คือมันจะเป็นเครื่องใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
นี่นี่ทำเองทุกคั่วเองหมดทุกอย่างเลยเหรอ
อร่อยมาก
มึงกินเมี่ยง บอกเลยว่ามันเป็นเมี่ยงคำที่ ไม่หวานจนแสบคอเหมือนเมี่ยงทั่วๆไปแล้วมันแปลกตรงที่มีกระเทียมดองแล้วมันแปลกตรงที่เป็นกุ้งสดธรรมดาไม่ค่อยได้กินนะเป็นกุ้งแห้ง
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เป็น
เออจริง
บอกเลยว่าเมนูเนี้ยถ้าใครไปนะต้องสั่งเลยนะคะ
กุ้งแห้ง
อ่ะงั้นมาเมนูนี้ต่ออันนี้สักกุ้งสตอเหรอคะ
ใช่ค่ะ กุ้งผัดสตอ
ใส่กะปิ
ใช้กะปินครศรีธรรมราชค่ะ
อันนี้คือ
อือหือ
อันนี้เป็นยำอบเป็ดย่างค่ะ กับผลไม้ตามฤดูกาล หลักๆ based on ตัวนี้จะเป็นน้ำยำพริกเผา ซึ่งตัวพริกเผาร้านป๊อปก็ทำเอง การที่เราทำน้ำพริกเผาขึ้นมาเองอ่ะ เหมือนเราควบคุมรสชาติเขาได้ว่า ถ้าเราเอาไปทำยำอ่ะ เราอยากจะได้ยำรสชาติแบบไหน เพราะปกติถ้าสมมุติเราใช้พริกเผาจากกระปุกเดียวกันทั้งหมด
อือหือ
รสชาติมันก็เหมือนจะมาจากกระปุกเดียวกันทั้งหมด
อ๋อมันจะมันเหมือนกันหมด
นึกออกไหมคะ มันจะเหมือนกันหมด
แล้วเมนูเด็ดที่สุดนะคะที่ว่าใครมาจะต้องสั่งเลยนะคะน้ำพริกนิวาสมันแตกต่างตรงไหนอะคะตรงนี้
ค่ะ น้ำพริกนี่ว่าเนี่ยมันเป็นน้ำพริกเฉพาะบ้านของป๊อปย่าป๊อปเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรทีเนี้ยในบ้านป๊อปจะเออแกจะมีลูกหลายคนแกจะมีลูกเป็นสิบคนนะคนสมัยก่อน
ใช่
ทีเนี้ยแต่ละบ้านจะทำน้ำพริกตัวเนี้ยไม่เหมือนกันทีนี้พอย่าป๊อปเสียปุ๊บป๊อปก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นน้ำพริกที่คู่บ้านป๊อปมานานแล้วมันอร่อยมากหมายถึงฝีมือย่านะฮะป๊อปก็เลยอยากจะ
อืม
represent ในเวอร์ชันของป๊อปแต่ว่าความคล้ายเคียงอ่ะใกล้กันสูตรก็ยังเหมือนกันแต่ถามว่ารสมือป๊อปจะเหมือนย่าไหมไม่มีทาง
มันคือน้ำพริกอร่อยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คิดถึงยายอ่ะ
มากินแล้วนึกถึงยายเลยเหรอ
คือคนกำแพงเพชรจะตำน้ำพริกแบบนี้
แต่ว่าถ้าเป็นย่าป๊อปแกจะใส่กากหมู
อืม
ค่ะแต่อันนี้ป๊อปใส่เป็นเนื้อหมู
อร่อยจังเลยอ่ะ
ลองกิน อร่อยมากอ่ะ
กับข้าวของร้านป๊อปปี้อ่ะเครื่องแกงคือจะพิเศษมากๆเลยนี่คือ
ใช่ค่ะใช่ก็คือเครื่องแกงทุกตัวของร้านป๊อปก็คือยังทำกันเองอยู่ทุกตัวก็คือจะเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะ
อยากให้น้องป๊อปนะคะฝากร้านหน่อยนะคะว่าอยู่ตรงไหนติดต่อยังไงอะไรยังไง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะร้านนิวาส คาเฟ่ แอนด์ บิสโทรค่ะก็ร้านป๊อปจะตั้งอยู่บนถนนนาคนิวาสยี่สิบสี่ค่ะตรงหน้าปากซอยเลยแล้วก็สามารถติดต่อได้ค่ะที่เบอร์ศูนย์ เก้า หกค่ะแปด หก แปด แปด เก้า ห้า หนึ่งค่ะร้านจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะเปิดแล้วแต่ว่าอาหารเนี่ยจะเปิด สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงคืนปิดครัวที่สามทุ่มครึ่งค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์